ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับพี่น้องเด้อ แม่สดลูกสวยครับ งัวลูกแรกครับ นี่นะครับ ลูกสาวแดงเข้ม แดงเม็ดบักขามแดงจนแสบตาครับพี่น้อง น้ำไตอำลางมือเรื่องย้อนโอนโตนครับพี่น้องเลยครับ ลูกหกเจ็ดเดือนแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่ความสูง ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ ลูกแรกครับพี่น้อง ได้สดรับประกันแข้งขาให้สิบห้ามือครับพี่น้องเด้อเบิ่งเลยครับได้รับเงรับเงา สดสดแม่นี่ก็ บ่รู้ว่า ทับก็ทับมาได้อครับ พอลูกมันเย่แล้วเบิ่งลูกสาวแล้วครับหกเจ็ดเดือนแล้ว ก็ว่าติดตัวท้องอยู่แหละครับบ่มีเวลาครับพี่น้องเด้อ มันคำพอดีครับ ให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ เปิดราคาไว้แม่ลูกนี่ครับ ลูกก็ใหญ่แล้วนี่ แม่ก็สด ได้เครื่องดำเครื่องบดด้วยครับ หูดำเต็มใบครับพี่น้อง เปิดราคาไว้สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ สุดคุ้มครับพี่น้องเด้อ เครื่องดำเปื้อๆหางก็ เลยคอเข้าลงมาครับพวกหางงามดีอยู่ครับ เต้านมดีครับ นมซีบ่มีจริงครับ เบิ่งเลยครับ มันอยากเข้าคอก ครับ เบิ่งเลยเบิ่งเลยเบือลึงน้ำไตลางย้อนโอนต้นดีครับ นมดีดีพี่น้องเด้อ นมทอกันเป๊ะครับพี่น้อง หนางามครับหนางามหนารอ ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับด่วนๆเลยครับ คือว่าสุดคุ้มครับ พอลูกมันใหญ่แล้วมันเป็นแยกโตโตโตก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งรถ งามครับ เจ้าหน้าเบิ่งพี่น้องได้อเพราะว่าสุดคุ้มกับกูนี่ ซื้อสองรุ่นสามครับ เพราะว่า สงสัยครับ ติดตรวจบ่มีเวลาครับให้พี่น้องไว้รุ่นเราก็แล้วกันขึ้นมีก็ถือว่าเป็นกำไร หกครับ ซึ่งได้มากครับพี่น้อง เบิ่งครับ ถ้าเราสิคำด้วยครับหาโมงหกโมงแล้วนี่แดดกำลังลงครับนั่นแหละ ด่วนเลยผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเล็บดีเด้อครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลย บ่มีสีบ่มีเงื่อนครับนั่นแหละ ลูกสาวนะครับเบิ่งรถครับยักเมาให้ครับ แดงเข้ม เครื่องดีแล้วพี่น้องจับได้ไว้ได้ครับ แต่เครื่องดำเครื่องบดคือกันครับนี่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับอ่ะด่วนๆครับพี่น้องเด้อถูก วันนี้แม่ท้องครับนี่แม่ท้องยังหาเจ้าของบ่ทันพออยู่พี่น้องเด้อเดี๋ยว เหลือตัวศาสตร์ ครับ ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับเบิ่งครับกกหางใหญ่หางลากดินเลยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยท้องสี่เดือนรับประกันท้อง ช็อกโกแลตเด้อครับ ใบหลอดมีครบครับตรวจท้องเรียบร้อยเด้อครับนี่ ตรวจแอนตราซาวด์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นั่นละ เบิ่ง ครับ เจ้าหน้าเบิ่งครับผมจะลดราคาให้เอาพี่น้องเอา ออกตัวไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปบ่ได้หยังหรอกครับขาดทุนอยู่น้ำหลายมือดิ งามครับเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเบอร์เรื่องนำแต้มลางหนังหนาซาใหญ่ดีครับว่า สุดยอดครับนั่นแหละ หมื่นแปดพันห้าร้อยเอาพี่น้องเออ แต่ว่าแม่อยากลูกมา บ่ท้องเฮาก็ขายตัวครับหมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่นกว่าก็ได้ อันนี้งัวท้องก็ดอกกระเดียเนาะ ให้ไปรุ่นเอาพี่น้องเป็นตัวผู้ตัวเมียครับนี่หนางามเด้อครับหนางามหนาล้อเคียงดี ครับเบิ่งเลยครับงามๆครับนี่ โอ้ นมก็ดีดีนมเลี้ยวดีนมซีบ่มีติงครับพี่น้องเด้อ ครับนั่นแหละ เอา หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีครับ เมื่อกี้มาคู่แม่ลูกนั่นก็ มาไม่นี่ก็ชุดคุ้มครับพอลูกมันใหญ่แล้วซื้อสองรุ่นสาม สองหมื่นสองห้าร้อยครับ เบิ่งในลูกสาวนะครับพี่น้องเอ้ย แดงดีแดงเข้มครับแดงดีแดงเม็ดบะขามครับงามๆครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ เป็นเครื่องดำเครื่องบดครับเบิ่งเลยครับ นั่นแหละ สดดีลูกแรกด้วยครับหน้าโหนกนวลดีครับเบิ่งเลยครับหน้างามหน้ารอ เอา มักแม่ลูกเอาแม่ลูก มักแม่ท้องเอาแม่ท้องครับพี่น้อง นั่นแหละ เอามันจะค่ำแล้วครับสี่หกโมงแล้วครับ นั่นแหละ เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องเด้อเอาเอาชุดคุ้ม อ่ะ ครับเอาพอแล้วครับหานาที ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ